เอิ้นนะแลนตามมาจ้ะ เอิ้นนามาทำไมลูก ฮะ คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ <laughs> มา วันนี้ตีกลับไปเฮ็ดงานจ้ะ ทะเล น้ำก็จะลงประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงช่วง อันนี้จ้ะ ป้าลูกป้า มาจะไปทำงานแล้ว อากาศก็ จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสเนาะ เห็นว่าค่ะ เออหนาแอบตามตีมาจ้ะ แล้วน้ำต่อยๆ มื้อนั้นตีขามถนนมาตีเคว่าแต่ แต่ว่าแมวตีเป็น เป็นตัวเดียวเนาะ แมวคนอื่นกับเป็นคือกันค่ะแบบว่า เป็นย่างตามเจ้าของไหม เจ้าของจูงหมาเป็นย่างตามนะจ๊ะ คราวนี้ตีกำลังจะไป ย่างไปเฮ็ดงานค่ะ ตีเขางาน จริงๆมื้อนี้เขาจะงานใดก็ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อ ตีเฮ็ดแค่สามชั่วโมงเนาะ เพิ่นก็บ่ได้กำหนดว่าต้องเข้าจักโมงสิค่ะ เข้าตอนใดก็ได้แต่ว่ามื้อนี้หัวหน้าส่ง อ่า message มาบอกว่า เขาเจ้าจะมาส่งของเนาะ มาส่งพวกน้ำยาพวก กระดาษอิหยังสิ แล้วมันต้องมีคนรับของนะคะเนาะ ตีก็เลยย้านว่าไอ้ คนที่เพิ่น เฮ็ดงานอยู่นั่นเพิ่นเพิ่น ยังบ่ได้มาเนาะก็เลยย่างไปรอเบิ่งก่อนค่ะเผื่อเพิ่นมาส่งของแต่เช้าเนาะเราก็สิได้ รับของไว้ แต่ก็สิได้แจ้งหัวหน้า นะคะโอเคค่ะตีก็เสร็จงานแล้วนะคะเนาะแต่ก็ยังบ่ได้เสร็จเรียบร้อยค่ะก็สิย่างไปอีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หม้องฝั่งทิ้งขยะจ้ะ เนาะแต่ว่ามื้อนี้หัวหน้าบอกว่าเขาเจ้าจะเอา กระดาษมาให้เนาะ กระดาษมาส่งแล้วก็ แฟบ เนาะ เพิ่นจะมาประมาณแปดโมงถึงระหว่างแปดโมง กับเที่ยงนี่แหละเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตีเฮ็ดงานสองชั่วโมงอยู่นี่ตีก็เลยบ่ได้รอรับเนาะ เอ่อ ตีก็บอก ผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหัวหน้าเก่าอยู่นี่แหละนะคะเนาะ ตีบอกให้เพิ่นรอรับ ถ้าเป็นเพิ่นอยู่นี่นะจ๊ะ บอกว่าเธอได้รับ message จากหัวหน้าบ่ถ้าได้รับก็ เอ่อทำไมเขามาส่งของเธอก็รับไว้ในเด้อเพราะว่าเราบ่ได้อยู่นะคะเพราะมันต้องมีคน เอ่อเช็กของเนาะว่ามันมาครบบ่ซี้แล้วก็ส่ง message ไปหาหัวหน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตีบ่ได้อยู่นะคะตีก็เลยบอกเพิ่นไว้นะคะเพื่อเพิ่นเพื่อเขามาส่ง ตรงเวลาเนาะเพิ่นก็บอกว่าบ่รู้ว่าสิมาตอนใดเนาะแต่ว่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าเรา มันก็คือแบบว่าหัวหน้าบอกเราไว้จั่งซี้นะคะแล้วแต่ว่าเราบ่ได้บ่ได้อยู่รับเราก็ต้องบอกอีกคนหนึ่งอยู่รับเนาะจ้ะก็เดี๋ยวก็ใช้เวลาย่างไปพู้นต่อนะคะไปเฮ็ดอยู่หั้นแต่ฝั่งทางนั้นมันก็สิสกปรกกว่านี้นะแต่แต่ตรงนี้มันก็เฮ็ดเกือบทุกมื้อเนาะค่ะบ่แม่นเกือบทุกมื้อหรอกเฮ็ดทุกมื้อเลยค่ะหม้องนี้เพราะมันเป็นออฟฟิศเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีคนเข้าออกโรงเรียนใช้งานเนาะกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเออแล้วก็สิมาอัปเดตพ่อใหญ่ให้ฟังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอ่าอ่าก่อนหน้านี้เนาะค่ะประมาณสองสามมื้อที่แล้วเนาะค่ะเนาะเลาเอ่อเหี่ยวเป็นเลือดเนาะค่ะแต่ว่าเหี่ยวเป็นเลือดนั่นคือแบบว่ามันบ่แม่นเลือดตกค้างเนาะค่ะที่แรกตีคิดว่าน่าจะเป็นเลือดตกค้างจากจากแบบว่าเอ่อหลังจากที่เลาผ่าตัดเนาะแต่มันเป็นเลือดสดนะคะแบบคือออกมาบ่ได้มันบ่ได้เป็นเลือดผสมกับเหี่ยวเลยค่ะมันเป็นเลือดแบบว่าเหี่ยวแล้วก็ละคือแบบมันออกมาตามทีหลังจั่งซี้ค่ะอืมนั่นล่ะแล้วก็สดแล้วก็ออกหลายนะคะเนาะออกหลายออกคือจั่งประจำเดือนนี่ค่ะเลาว่าเนาะพ่อใหญ่เลาบอกตีว่าออกคือคือแบบเราเรานั่งหรือว่าบ่ได้เหี่ยวจั่งซี้ค่ะบ่ได้เหี่ยวแต่ก็รู้สึกว่ามันออกนะคะเนาะคือมันออกอยู่ตลอดจั่งซี้บัดทีนี้เลาก็เลยเอ่อหม้องมื้อวานเนาะเลาไปเลาไปให้คีโมเนาะจ้ะให้คีโมบัดทีนี้ก็เลยเอ่อได้คุยกับหมอนะคะหมอก็เลยสิจะส่งนัดเวลาให้เลาไปหาหมอเนาะแล้วก็จะไปหาหมอเฉพาะทางเฉพาะทางอ่าปัสสาวะเราเนี่ยค่ะอวัยวะเพศเราเนี่ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะแนะอ่านัดไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็นมื้อใดเป็นมื้อนี้หรือมื้อใดเนาะค่ะเนาะอืมเพราะว่าไอ้เลาก็เป็นกังวลนะคะเพราะว่าเลาบ่เคยบ่เคยเป็นจั่งซี้เนาะเลาเคยแบบว่าหลังจากที่เลาผ่าตัดมาประมาณเอ่อมื้อหนึ่งสองมื้อหลังจากที่ผ่าตัดลำไส้แล้วนะคะเพราะว่ามันต้องใส่สายยางแม่นบ่คะหลังจากที่เขาเจ้าถอดสายยางออกเนาะเลาก็สิมีเลือดปนมากับเหี่ยวอันนั้นเราเราก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่ามันเป็นแผลเป็นหยังจั่งซี้เนาะแล้วมันก็หายไปเนาะแล้วมันก็หายไปบัดทีนี้แต่ว่ารอบนี้มันมันมันเป็นหลายแล้วมันเป็นคือประจำเดือนนี่แล้วมันอีกอย่างหนึ่งน่ะมันเป็นเลือดสดแล้วมันออกหลายแล้วก็ออกตลอดจั่งซี้อืมเลาก็เลยเป็นกังวลใจเลาก็บ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังเนาะก็เลยติ๊กเลยบอกให้เลาว่าเออฟ้าวไปหาหมอเนาะฟ้าวไปตรวจเบิ่งจั่งซี้ค่ะนั่นล่ะเนาะก็ภาวนาอย่าอย่าเป็นหยังหลายเนาะค่ะเนาะให้หายไปทีละอย่างก็ยังโอเคเนาะค่ะบ่แม่นว่ามาพร้อมกันเที่ยเดียวมันคือย้านเลารับบ่ไหวนะคะย้านสภาพจิตใจหรือว่าสภาพร่างกายเลารับบ่ไหวเนาะแต่ว่าตีสังเกตเบิ่งอาการเลาน่ะเหมือนเลาจะเป็นกังวลใจอยู่หลังจากที่เลารู้ว่าเลาแบบมีเลือดออกจั่งซี้ค่ะเลาเป็นกังวลเป็นนอยๆอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะตีก็พยายามแบบอืมพยายาม ให้กำลังใจเลาอยู่แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบค่อยไปหาหมอจั่งซี้นั่นล่ะค่ะก็ภาวนาเนาะอย่าให้เป็นอิหยังที่แบบไปมากกว่านี้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะตีก็เป็นห่วงเลาอยู่เนาะค่ะก็เดี๋ยวแต่ว่าตอนที่ตีมาเฮ็ดงานน่ะตีบ่ได้คุยกับเลาเนาะค่ะเนาะยังบ่เลาบ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะเพราะตีออกมาเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็สิไปถามอาการไปถามนะคะว่ามันเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจั่งใดตีสิมาอัปเดตสู่ฟังอีกใหม่กันอีกเนาะค่ะเนาะตีก็แค่ภาวนาแบบว่าอย่าให้เลาเป็นหยังหลายกว่านี้เนาะจ้ะเดี๋ยวตีก็สิขอแต่งตัวเอาขยงขยะจากที่เราทำความสะอาดเนี่ยค่ะไปถิ้มแล้วก็จะเลยไปหม้องเฮ็ดงานใหม่ต่อนะคะเนาะมื้ออื่นก็กลับไปเฮ็ดงานอีกอ่าอยู่โรงพยาบาลต่อจ้ะมาก็สิเริ่มอุ่นค่ะหมวกตีไปไสแม่นหมวกตีบ่อันนี้บ่แม่นตีได้ใส่หมวกมาบ่นี่เด้ลืมไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้ก็สองชั่วโมงห้านาทีเนาะค่ะแล้วก็ย่างไปเฮ็ดงานอยู่พู้นแล้วก็เอ่อเขาเอิ้นหยังแล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องพู้นแล้วก็เฮ็ดอยู่สี่สิบห้านาทีเนาะไปเดี๋ยวตีขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดินทางนะคะเดี๋ยวมันสิลาดข้างทางเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตอ่าอาการเป็นไงให้ฟังต่อนะคะหลังจากที่ไปถามข่าวถามคราวเลาก่อนนะคะเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเตียกลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่ก็ไปรับนะคะมื้อนี้ก็ <coughs> ตีจะมาห่อไข่เนี่ยค่ะพ่อใหญ่ก็ซื้อมามาเมื่อคืนนะคะหลังจากที่ไปหาหมอกลับมาก็ซื้อติดมานำเนาะค่ะเนาะเราก็จะให้ตีห่อนะคะเตรียมเทศกาลอีสเตอร์เนาะค่ะเนาะก็เป็นช่วงถ้าบ้านเราก็เป็นอ่าวันกระต่ายออกไข่นะคะเนาะนี่มีสองสีค่ะกะในนี้ก็สิมาเบิ่งเนาะว่ามันจะใส่ได้บ่ค่ะก็สิใส่กระต่ายไปนำนะคะแล้วก็มีกระต่ายน้อยกระต่ายใหญ่เนาะแบ่งเฮ็ดให้เด็กน้อยค่ะเพราะว่าต้องเฮ็ดก่อนเพิ่นกลับมาเนาะจ้ะเนาะถ้าเพิ่นมาเห็นก็สิอยากเปิดจั่งซี้นะคะเราก็สิเตรียมไว้เพื่อเพราะว่าเพื่อตีเฮ็ดงงเฮ็ดงานจั่งซี้ก็สิบ่ได้อันนี้เนาะก็เตรียมไว้แต่เนิ่นๆนะคะเฮ็ดให้เด็กน้อยเพิ่นเนี่ยเทศกาลเนาะนี่ข้างในก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะเนาะก็จะมาใส่จะลองดูเนาะใส่ได้บ่โอ้ almost <laughs> ปะปะ
Ja, ja.
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนค่ะเซ่
Ja?
เซ่
Nei. Tre hundre femti, femti, femti.
อ๋อ
This one has snacks, this one salt, and this one and this one smaller. And this one camera.
เอานี่ใส่ก่อน
Hmm? Yeah, but look, be careful with this one. Mm, I put, oh, put this one inside. Um, you put the, the chocolate under. That's good. Now we open biscuit. Half up. Half up. Ah, you can make it nice here. And this one also. I must have one also. They have different taste. Mm. This one best.
But this one อร่อยเนาะ
This one not so good.
อร่อย ดี
And just fit open this one.
This one I put inside.
Yeah, have place. Put it on top here. Yeah.
Okay.
Okay. And you put lock. If you need, you can make hole in it.
Okay. เลย
Perfect. Yeah. Yeah, perfect.
Perfect ใช่ไหมโอเคเอามา
Coffee time.
เทปเลย เทปก่อนช่วงโพสเกเนาะค่ะ มันเป็นวันแดงวันหยุดเนาะ แต่ว่าตีเฮ็ดงานค่ะ ตีเลือกที่จะทำงาน ว่าเราจะได้เงิน เงิน extra เนาะค่ะ ไปอีกเนาะนั่นแหละ ก็เลย วัน påske ก็เลยอาจจะบ่ได้ไปไสค่ะ อาจจะบ่ได้ไป holiday ไสเนาะ ปกติซุมตีสิไปบ้านพักร้อนจ้ะช่วงนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้ตีเฮ็ดงานก็คงไม่ได้ไปไหน แต่เพิ่นก็ให้เราอันนี้อยู่ค่ะ เพิ่นก็ถามอยู่ดอก แต่ว่าตีเลือกที่จะเฮ็ดงานเนาะ สำหรับพ่อใหญ่ก็สิได้ไปส่องกล้องอีกจ้ะ ว่ามันผิดปกติอิหยังตรงหั้นเนาะค่ะเนาะ มันถึงแบบว่ามีเลือดออกจั่งซี้นะ แต่เลา เลาบ่มัก เลารู้สึกบ่ดีจ้ะ แต่มันก็ต้องไปเนาะ ต้องไปรักษา นี่จ้าก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ก็ได้เหมือนข้างในไม่มีอะไรเนาะ หลอกเล็กน้อยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันที่สองที่ก็จะห่ออีกเนาะ นะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ทักทายกันเนาะค่ะ หลังเลิกงานแล้วก็มาเฮ็ดของไว้ท่าเลาะเล็กน้อย ช่วงวันหยุดเนาะค่ะเนาะ วันออกไข่ วันกระต่ายออกไข่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วจ้ะ เดี๋ยวติหลังจากนี้จะไปเสี่ยงได้นี่ค่ะ บ่เสี่ยงบ่ได้เดะ เด็กน้อยเห็นเพิ่นสิลักแกะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่เห็นอยู่ โอเคค่ะ จะได้ค่อยพบกันคลิปหน้านะคะเนาะ คลิปวิดีโอนี้ไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย